กาแฟเบลโซ เป็นกาแฟเพื่อคนรักสุขภาพ ใส่ใจในทุกกระบวนการ คัดสรรจากกาแฟอาราบิก้าแท้จากสเปน ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผสมผสานกับส่วนประกอบที่ลงตัวมากถึง 29 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากกระบองเพชร ส้มแขก ถั่งเช่า ทำให้รสชาติหอมอร่อย กลมกล่อม กาแฟเบลโซ ห่วงใยคุณ มอบให้กับคนรักสุขภาพเช่นคุณ เลขที่อย. 1320075920377
โซ่นะคะขนมาเท่าไหร่ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะคนงานเป็นร้อยๆคนนี่คือทำ overtime ตลอด 24 ชั่วโมงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายเบลโซ่เป็นกาแฟขายดีนะคะเพราะว่าคุณภาพดีหอมอร่อยจริงๆกินแล้วสุขภาพดีโดยเฉพาะสายตาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ มันชื่นใจจริงๆเลยกาแฟเบลโซ่เนี่ยเป็นกาแฟที่พี่อ้วนขาดไม่ได้เลยนะคะจะต้องดื่มทุกวันเลยคือมันไม่ใช่เป็นกาแฟธรรมดานะคะมันเป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกแล้วเพราะว่ามันมีสารสกัดถึง 29 ชนิดอยู่ในนี้นะคะกาแฟเบลโซ่ตัวนี้นะคะมีเบต้าแคโรทีนมีลูทีนนะคะมีตระกูลเบอร์รี่พร้อมทั้งสารสกัดบำรุงร่างกายจากธรรมชาติถึง 29 ชนิดเลยแล้วก็หอมอร่อยที่สุดเท่าที่พี่อ้วนเคยกินกาแฟมาเลยนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะว่าน้ำตาลกับคอเลสเตอรอลไขมันไม่ดีเนี่ยพี่อ้วนกลัวมากเพราะว่ามันเป็นบ่อเกิดของโรคร้ายนะคะกาแฟเบลโซ่ตัวนี้เป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกจริงๆเลยนะคะเพราะว่ากาแฟตัวนี้มันทำให้สายตาของพี่อ้วนเนี่ยดีขึ้นคือจากการทำงานตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาพี่อ้วนทำรายการถ่ายละครถ่ายหนังเนี่ยแล้วก็ด้วยอายุที่ 60 กว่าสายตามันเสื่อมลงแน่นอนนะคะแต่ว่า 2 ปีที่ผ่านมาสายตาพี่อ้วนดีขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะว่าพี่อ้วนน่ะดื่มกาแฟเบลโซ่เป็นประจำนะคะบางวันถึง3แก้วเลยนะบางวันก็2แก้วบางวันก็1แก้วนะคะกาแฟเบลโซ่ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่พี่อ้วนเลือกเลยด้วยวัย60 กว่าแล้วก็การทำงานมาอย่างหนักหน่วงใช้สายตามาอย่างหนักหน่วงแต่ว่าสายตาดูดีขึ้นได้แล้วเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าเราอ่านหนังสือดีขึ้นเราทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะสายตามันดีขึ้นจริงๆนะคะเคยคิดเหมือนกันนะว่าถ้าสายตาเราเสียหรือว่าสายตาเราไม่ดีเราจะทำยังไงกาแฟเบลโซ่นะคะเป็นอาราบิก้าแท้จากประเทศสเปนนะคะแล้วก็ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยคุณภาพโดยเฉพาะการบำรุงสายตาถ้าเกิดสายตาพี่อ้วนดีขึ้นได้นะคะสายตาของพวกคุณดีขึ้นได้แน่นอนเบลโซ่นะคะอย่าลืมค่ะ